หลังจากที่เราได้เห็นว่าสภาพของความเสียหาย เนื่องจากว่าระดับของแผ่นดินไหวนั้นถึง แปด ริกเตอร์ ผู้คนที่อยู่ในเขตนี้มีทั้งหมด แปด แห่ง มีผู้สูญเสียชีวิตไป แปดหมื่น กว่าคน สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น รุนแรงมาก บริเวณนี้ทั้งหมดล้มลง แล้วราบเป็นหน้ากอง มีแต่ศพของคนที่ตายในช่วงที่แผ่นดินไหว ทำให้การคมนาคมไม่สามารถที่จะเข้ามาได้กลายเป็นว่าอีกสองวันเต็มๆ ถึงจะมีทหารนั้นเดินทางเข้ามาวันนั้นสภาพของผู้นำในหมู่บ้านนี้ไม่มีเหลือเลยครับ ไม่มีผู้นำ ไม่มีผู้ใหญ่บ้าน และก็ไม่มีผู้บริหาร ทุกอย่างมันอยู่ในสภาพของโอลหม่าน ฉะนั้นนี่เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลก็ดีหรือประชาชนอยู่ในบริเวณนี้ก็ดีนั้น ไม่สามารถจะประคับประคองสถานการณ์ตรงนั้นไปได้ ที่หนักไปกว่านั้นอีกครับ ก็คือ after shock มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ทำให้ทางราชการนั้นไม่สามารถจะเข้ามาได้ ถ้าเกิดเรามาพูดกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น มันรุนแรงเสียหายอย่างมหาศาล เป็นเพราะว่าสิ่งที่ได้เตรียมกันไว้ในบริเวณนี้นั้นไม่เคยคิดว่าจะมีแผ่นดินไหวขนาด แปด ริกเตอร์ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือความรู้ครับของคนในบริเวณนี้เกี่ยวกับแผ่นดินไหวนั้นก็พูดกันได้ว่าน้อยมาก เพราะว่าอดีตนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องรู้ เพราะไม่เคยมีปัญหา ผมกำลังนึกภาพนะครับว่าสิ่งที่เกิดเหล่านี้นั้น ถ้าเกิดไปเกิดที่เมืองไทย ที่ขนาด แปด ริกเตอร์ หรือที่ญี่ปุ่นคราวที่แล้วนั้น เก้า ริกเตอร์นั้น ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะว่าวันนี้การเปลี่ยนแปลงของโลกนั้นไม่ใช่แค่โลกร้อนอย่างเดียว แต่การไหลตัว การเลื่อนตัวของเปลือกโลกทิศทางเปลี่ยนไปครับ และมันรุนแรงมากกว่าในสถิติของโลกที่เราเคยมี เราไม่เคยรู้นะครับ ว่าแผ่นดินไหวนั้นมันรุนแรงมากกว่ากี่ริกเตอร์ แต่วันนี้สิ่งที่เราเห็นในญี่ปุ่นก็ดี สิ่งที่เราเห็นอยู่ในจีนก็ดี ซึ่งถือว่าใกล้บ้านเรามากครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างเป็นบทเรียน อันนี้น่าจะทำให้คนไทยตื่นตัวนะครับ คนไทยเรานั้นอ่อนแอมากในเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัว เราจะไม่พูดว่าไม่มีปัญหาเพราะไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยนั้น อันนั้นเป็นสถิติเพียงแค่ร้อยสองร้อยปีเท่านั้นเอง วันนี้เราต้องมาสมมุตินะครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราจะต้องเตรียมตัวยังไง นั่นเป็นโจทย์ที่เราน่าศึกษาครับ